ค่ะ น่าเสียดายจริงๆเลยอะเล่นแป๊บเดียวเองเนาะ วันนี้ปวดหัวจังเลยไม่ใช่ อ่า ก็เป็นเพลงคู่เป็นเพลงเพลงคู่เพลงคู่ เพลงคู่ อ่ะลุยเลยค่ะ Frame นั่นไง Frame จะร้องยังไง จะให้ถือไมค์ให้ไหม
ได้ได้
อ่าได้ยังไงให้พี่ถือไมค์ให้ โอเคได้ อดเล่นอดท่าเลย คือบางบางคนบอกว่าอย่าเล่นเลย ให้ Frame Frame เล่นดีกว่าให้น้องเล่นให้ดีกว่าพี่ร้องเพลงอย่างเดียวไปเถอะ
ห่วง ห่วงจริงๆนะฉันขอให้เธอดูแลตัวเองให้ดีนะ ถึงว่าเราจะไกลกันไปห่างกันเท่าไหร่แต่ใจฉันเองก็จะคอย ตามเธอไป อย่าอดนอนนะเมื่อเช้าเธอควรจะกินอะไรให้อิ่มไว้ แล้วระวังดีๆเวลาจะไปไหนไกล ขับรถที่ง่วงก็จอดไว้นอนดูแรงนะเธอฉันยังอยู่ที่นี้ทั้งใจทุกวัน คือนอนเร็วๆทุกคืน ที่พบเธอในฝันซึ่งฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีคิดถึงฉันไหมคนดี
คิดถึงทุกวัน
ถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดีโอ้ โห ฉันไม่นะเธอ
คิดถึงจริง
ตลอดเวลาหรือเปล่า
ๆแน่ใจได้เลย
พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าว่าว่า
อีกไม่นานนะ ไม่ช้าไม่นานจะเป็นเวลาที่เราฝัน แล้วจะเป็นเวลาที่เราได้เคียงข้างกัน แต่วันนี้ฉันมองที่ดาวแทนดวงตาของเธอ
ฉันยังอยู่ที่นี้ตั้งใจทุกวัน เขานอนเร็วๆทุกคืน ที่พบเธอในฝันซึ่งฉันไม่เคยลืม ใจมันก็คอยจะถามเธอ อยู่ทุกทีฉันไม่คนดี
คิดถึงทุกวัน
ถึงแค่ไหนขอฟัง
ทุกวินาที
ฉันนี่ดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดีโอ้ โห
เธอ คิดถึงจริงๆแล้วหรือเปล่า ใจได้เลย พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
คิดถึงฉันไหมคนดี คิดฮอดซุมือ แค่ไหนแค่ฟัง
ทุกวินาที
ฉันนี่ดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้ โห ถึงฉันไหมนะเธอ
คิดถึงอีหลี
แล้ว พูดมาให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึงกัน
ให้ดังหน่อยต้องการได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึง
จบ
มีคนดักแล้วไม่เล่นเลย ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ ให้ความสนใจนะคะ แล้วก็ร่วมบริจาคเสื้อผ้าแล้วก็ ร่วมบริจาคเสื้อผ้าแล้วก็มาให้กำลังใจพวกเราวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมพวกเราก็จะเอาไปขายตัวละห้าสิบแถวประตูน้ำไม่ใช่ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับผม
ขอบคุณ Frame แล้วก็น้อง Preaw ด้วยนะคะจาก เอ เอฟ แปด ค่ะ ได้เลย ขอเสียงปรบมือและก็เสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้อง
โอ้โหแฟนคลับเขาหนาแน่นจริงๆนะพี่เกดถูกต้อง เห็นป้ายไฟรู้สึกแบบ นี่ใช้มากี่งานแล้วเนี่ย ตามมาตลอดตั้งแต่ประกวดเลยแบบเนี้ย ตามมาตลอดเลยนะคะ แหลมป้อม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 
ก็มาร่วมงาน นอกเหนือจาก คนนะคะที่ร้องเพลงให้ฟังไปแล้วนะคะก็ยังมีอีกหนึ่งคนนะคะที่เดี๋ยวจะเต้นให้ฟังกันแน่นอน
อดใจรอกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะแต่ว่า